เราก็จะมาคุยกันว่าจริงๆแล้วอากาศที่เรามองไม่เห็นเนี่ยหรือเรามองไม่เห็นผ่านแสงเนี่ย มันก็อันตรายกว่าที่เราคิด นะครับ แล้วก็เรามารู้ลึก รู้จริงเรื่องของประสิทธิภาพของเครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky แล้วก็ Atmosphere Mini กัน นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วในบ้านในแต่ละหลังเนี่ยครับมันจะมีส่วนของแบคทีเรียไวรัส แล้วก็เชื้อรา ห้องนอนก็มีรังแคแบคทีเรียไวรัสแล้วก็ไรฝุ่น ห้องนั่งเล่นก็จะมีสารประกอบอินทรีย์สารระเหยต่างๆหรือว่าละอองเกสรฟอร์มาลดีไฮด์ควันบุหรี่ ห้องครัวก็มีสารก่อภูมิแพ้จากแมลงสาบเชื้อราต่างๆแล้วก็กลิ่นของอาหาร ทีนี้เครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky เนี่ยครับมันมีความโดดเด่นยังไงแล้วทำไมถึงเป็นตัวเลือกสำคัญ โดยเฉพาะก่อนที่เขาจะขึ้นราคากัน ตอนที่เราทำไลฟ์เนี้ยครับมันก็คือเดือน 11 นะครับตอนเดือน 11 ของ 2565 1 มกราคมของ 2566 ราคาเครื่องกรองอากาศก็จะเปลี่ยน เพราะฉะนั้นช่วงนี้ครับเป็นเวลานาทีทองสำคัญ ที่เรา ควรจะบอกให้ลูกค้าของเรา รู้ว่าเครื่องกรองอากาศตัวนี้ เรามีช่วงเวลา เขาเรียกว่า golden time golden period นะครับ สำหรับการซื้อเครื่องกรองอากาศในราคาที่ เหมาะสมและก็ในราคาที่ถูกกว่าเดือนมกราคม 66 ที่กำลังจะถึงนี้เนาะ ครับ ในระบบของเครื่องกรองอากาศนะครับมีอยู่ 3 ขั้นตอนนั่นคือแผ่นกรองหยาบแผ่นกรองฝุ่นแล้วก็แผ่นกรองกลิ่น นะครับตามลำดับเหตุการณ์ตามลูกศร circle นี้เนาะ ทีนี้ครับแผ่นกรองหยาบเนี่ยก็ง่ายๆครับเหมือนกับแผ่นกรองทั่วไปที่มีอยู่ใน Air Condition เราสามารถถอดล้างได้ ในแผ่นกรอง3ตัวของเครื่องกรองอากาศนะครับแผ่นกรองหยาบคือแผ่นที่สามารถกรองได้และก็จะติดพวกอนุภาพขนาดใหญ่ที่เรามองเห็นเช่นเส้นผม ขนสัตว์ขนแมวหรือว่าฝุ่นต่างๆ หัวใจสำคัญตัวหนึ่งนะครับก็คือเครื่องกรองอากาศของแผ่นกรองอากาศ HEPA ของ Atmosphere Sky นะครับ มันทรงพลังขนาดไหน มันทรงพลังก็คือแผ่นกรองอากาศ Atmosphere Sky นะครับ สามารถกรองฝุ่นละเอียดขนาดเล็กได้ดีกว่าแผ่น HEPA ทั่วไปถึง125 เท่า 125 เท่านะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราเอาเครื่องกรองอากาศที่เป็น HEPA ทั่วไปนะครับมาวางเรียงกัน125 ตัวเปิดพร้อมกัน ให้กรองอากาศพร้อมกัน ยังไม่สามารถเท่ากับเครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky เครื่องเดียวที่เปิดแล้วกรองอากาศได้ดีกว่าเครื่องกรอง HEPA ทั่วไป125 เท่าครับ เพราะว่าเครื่องกรองอากาศ HEPA เก็บอนุภาพอยู่ที่ 0.3 ไมครอน HEPA ถูกคิดค้นขึ้นมาตอนที่ปี 50 ครับ ตอนที่นักวิทยาศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาทดลองกัมมันตภาพรังสีกัน เขาคิด HEPA มาเพื่อให้นักวิทยาศาสตร์นะครับ ได้อยู่ในห้องที่มีแผ่นกรองอากาศและปลอดภัยจากกัมมันตภาพรังสี ก็คือ 0.3 ไมครอน นะครับ แล้วแผ่นกรองอากาศของ Atmosphere Sky นะครับ ยังละเอียดกว่าเครื่องปรับอากาศของห้องปลอดเชื้ออีก นะครับ ห้องปลอดเชื้อที่เขาผ่าตัดกันเนี่ยครับ เขาใช้แผ่นกรองที่ 0.12 ไมครอน นะครับ แต่ว่า Atmosphere เล็กกว่านั้นมากนะครับ แม้แต่ Drive เองยังเล็กกว่านั้นเลย แล้วเชื้อโรคต่างๆครับ เชื้อโรคต่างๆ ตั้งแต่ Streptococcus ลงไปถึง Rhinovirus เนี่ยครับ ก็คือตั้งแต่ 0.7 ไมครอนนะครับ 0.5 0.11 0.11 นี่คืออะไรครับ นี่คือโคโรนาไวรัสหรือว่าโควิดนะครับ 0.11 เครื่องกรองอากาศ Atmosphere ทุกรุ่นกรองได้เท่าไหร่ครับ 100% นะครับ ไข้หวัดนก 0.98 ก็ 100% ครับ เล็กที่สุดที่มนุษย์ค้นพบก็คือไลโนไวรัส 0.023 ซึ่งเครื่องกรองอากาศก็กรองได้ 99.99546% เพราะฉะนั้นนะครับไวรัสทุกตัว ที่เรารู้จักกัน เครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky Atmosphere Mini และ Atmosphere Drive กรองได้หมดครับ และนี่คือความละเอียดของแผ่นกรอง Atmosphere Sky นะครับ คือ 0.0024 ไมครอน ละเอียดขนาดไหน ตรงนี้ไม่ใช่หางหนูยักษ์อะไรนะครับ นี่คือเส้นผมของมนุษย์ นะครับ ก็คือ human hair นะครับ ตรงนี้ที่ผมลงไว้คือ เมล็ดเกลือ และสังเกตไหมครับ white blood cell เซลล์เม็ดเลือดขาวนะครับ และอันนี้คือเซลล์เม็ดเลือดแดง นะครับ เซลล์เม็ดเลือดแดงในที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเราเนี่ย 7-8 ไมครอน แต่มาดูตรงนี้ครับ ฝุ่น PM 2.5 PM 2.5 เนี่ยครับ มันเล็กมากกว่าเม็ดเลือดของเราอีกนะครับ เพราะฉะนั้นมันซึมเข้าไปในหลอดเลือดในผนังเลือดและในเซลล์เม็ดเลือดได้ ลึกลงมาอีกมากกว่า PM 2.5 ก็คือโคโรนาไวรัสหรือว่าโควิด -19 ที่เราคุ้นเคยกันหลายปีแล้ว แล้วใต้ของเส้นประพวกนี้ครับ คือความละเอียดที่ลึกลงไป มากกว่าสิ่งเหล่านี้นี่คือซิก้าไวรัสนะครับ ก็คือ 0.045 ไมครอน แต่ว่าใต้ลงไปเนี่ยคือ 0.0024 ไมครอน นี่คือเครื่องกรองอากาศ 2 ตัวครับ ที่กรองได้มากกว่าสิ่งปนเปื้อนทั่วไป แล้วยังมีประสิทธิภาพในการกรองสิ่งปนเปื้อนมากกว่า 300 ชนิดครับ เรามาดูความยาวของแผ่น HEPA ในเครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky กันนะครับเมื่อเราลากออกมา จะได้ความยาวของแผ่นกรอง HEPA ถึง 9.6 เมตร แต่ว่าสามารถ ที่จะเก็บ พับรวมกันอยู่เล็กๆภายใต้ แผ่นกรองแผ่นเดียว นะครับนี่คือเกือบ10 เมตรนะครับ สามารถกรองอนุภาคฝุ่นที่มี PM 2.5 ได้หมดจดแน่นอน นะครับ นี่คืออนุภาพที่เล็กทีนี้เปรียบเทียบครับ ถ้าลูกบอล2เมตรเนี่ยครับ เป็น2ไมครอน หรือ PM 2.5 Atmosphere Sky จะกรองได้เท่ากับเมล็ดข้าวสารครับ สังเกตดูไหมครับว่า ลูกบอล2เมตร กับเมล็ดข้าวสาร แตกต่างกันสุดๆเพราะฉะนั้น PM 2.5 ไม่สามารถผ่านเครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky ได้ เหมือน PM 2.5 เป็นลูกบอล2เมตรแต่ตะแกรงของ Atmosphere Sky เท่ากับเมล็ดข้าวสารเนี่ยครับ นี่คือความแตกต่าง ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของเครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky ก็คือ เม็ดคาร์บอนกัมมันนะครับซึ่งมีรูพรุนเยอะมากนะครับแล้วก็กำจัดสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ในบ้านได้อย่างหมดจด แม้แต่ฟอร์มาลดีไฮด์โอโซนแล้วก็สารอินทรีย์เอ้า โอโซนเป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่เหรอแล้วทำไมเราต้องกำจัด มาทำความเข้าใจกันครับว่าจริงๆแล้วโอโซนจัดเป็นก๊าซพิษนะครับ การรับโอโซนเป็นประจำอาจจะทำอันตรายต่อปอดโดยเฉพาะในวัยเด็กที่ปอดกำลังพัฒนา นะครับก๊าซโอโซนนะครับเหมาะสำหรับการขจัดสิ่งปนเปื้อนในอากาศนะครับแต่ไม่เหมาะสำหรับการอยู่อาศัย นะครับ ปรับความคิดใหม่ครับอากาศบริสุทธิ์กับโอโซนบริสุทธิ์ไม่เหมือนกันยิ่งบริสุทธิ์มากเข้มข้นมากยิ่งอันตรายมากครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องกรองอากาศที่มีปล่อยโอโซนบริสุทธิ์ออกมานะครับ Atmosphere ก็กำจัดได้ครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อครับ แผ่นกรองคาร์บอนกัมมันอัดเม็ดของเครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky เนี่ยครับ มันมีความน่าสนใจยังไงนี่คือตัวอย่างของคาร์บอนในแผ่นกรองนะครับเป็นคาร์บอนกัมมันอัดเม็ดที่ทำจากกะลามะพร้าว สามารถกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้ที่ปนเปื้อนอยู่ในอากาศ แล้วก็ช่วยกำจัดนะครับ มีส่วนสำคัญนะในเครื่องกรองอากาศของ Atmosphere Sky นะครับ มาดูพื้นผิวสัมผัสของแผ่นกรองกลิ่นกันครับ มีน้ำหนักถึง 1.3 กิโลกรัม อยู่ในแผ่นในเครื่องกรองนี้นะครับ 1.3 กิโลกรัม เท่ากับสามารถกำจัดได้ 1,150 ตารางเมตร หรือเท่ากับ 1,500,000 ตารางเมตร เปรียบเทียบสนามฟุตบอลนะครับ สนามฟุตบอล เท่ากับ 205 สนาม นี่คืออานุภาพในการจับกลิ่นนะครับ ถึง 205 สนาม สมมติเราเอาปล่อยกลิ่นเข้าไปในสนามฟุตบอลนะครับ สนามที่ 1 ถึงสนามที่ 205 กลิ่นจะหมดและเครื่องกรองอากาศ ตัวนี้แผ่นกรอง ก็จะเต็ม แต่ถ้าเปรียบเทียบเป็นคนไทยครับ นึกถึงสนามหลวงแล้วกัน เราสามารถจับอนุภาพกลิ่นได้ถึง 13 สนามหลวง สนามหลวงใหญ่ไหมครับ ใหญ่มากเลยนะครับ แล้วกลิ่นที่มีความกว้างขนาด 13 สนามหลวงเนี่ยครับ ถูกเก็บหมดอยู่ในคาร์บอนกัมมันอัดเม็ดครับ และนี่คือ เอกสารของแลบ เครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky แล้วก็ Atmosphere Mini นะครับ 330 ชนิดผ่านแลบหมดแล้ว ดูตามลูกศรนะครับ อันนี้คือโคโรนาไวรัสโควิด -19 เห็นไหมครับ ตรงนี้คือไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ ABC ครับ ก็กำจัดได้นะครับ และนี่ก็คือกลุ่มพวกสารเคมีฟอร์มาลดีไฮด์ ซึ่งก็กำจัดได้ เห็นไหมครับ นี่คือ 300 กว่าชนิดนะครับ ทั้งเชื้อโรคเชื้อราเชื้อไวรัส กำจัดได้หมดเลย ทีนี้มาดูเครื่องตัวเล็กมั่ง คุณน้องมินิ คุณน้องมินิทำอะไรได้บ้างนะครับ คุณน้องมินิก็ได้ 330 ชนิดเหมือนกันครับ ลูกศรนี้คือ โคโรนาไวรัสโควิด -19 ลูกศรต่อมาก็คือไข้หวัดใหญ่ ABC สายพันธุ์ ABC นะครับ แล้วก็นี่คือเชื้อโรคเชื้อราต่างๆนะครับ รวมถึงฟอร์มาลดีไฮด์และโอโซนด้วย เห็นไหมครับว่าเครื่องกรองอากาศทั้ง Atmosphere Sky และ Atmosphere Mini กำจัดสิ่งปนเปื้อนไม่พึงประสงค์แม้แต่กลิ่นได้สูงมากๆถึง 300 กว่าชนิดนะครับ ทีนี้เรามาดูความเร็วในการกรองครับ ไม่ใช่กำจัดได้ 300 กว่าชนิดจะใช้เวลา 3 วันในการกรองหมด อัตราการกรองอากาศของเครื่องกรองอากาศเขาเรียกว่า CADR Clean Air Delivery Rate เครื่องกรองอากาศของ Sky สามารถกรองได้ 300 ลูกบาศก์ฟุต ต่อวันนะครับ ไม่ใช่ครับ ต่อนาที มาดูกันครับ อัตราการกรองอากาศไหลเวียนผ่านเครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky ณช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ช่วงเวลาเดียวนะครับ ไม่ใช่ทั้งหมด เท่ากับ 8.5 ลูกบาศก์เมตรต่อนาที หรือ 300 ลูกบาศก์ฟุต แล้ว 8.5 ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีเนี่ยมันแค่ไหน แล้วก็อยากรู้โอเค 8.5 ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีนะครับ มันเทียบเท่ากับ 1 ลูกบาศก์เมตรเท่ากับ 1,000 ลิตร เท่ากับ 8,500 ลิตรต่อนาที 8,500 ลิตร เมื่อเทียบกับขวดน้ำ2ลิตรเนี่ยเท่ากับ 4,250 ขวด น้ำขนาด 4,250 ขวดนะครับ ไหลผ่านเครื่องกรองอากาศภายใน 1 นาที เยอะไหมครับ เท่ากับ 70 ขวดใน 1 วินาที สมมุติดีดนิ้ว เป๊ะ อากาศเท่ากับน้ำขวดน้ำ2ลิตรเนี่ยพลุด ผ่านเครื่องกรองอากาศไปแล้ว 70 ขวด นี่คืออานุภาพครับ ถ้ามีคนเป็นโควิดฮัดเชยนะครับ ภายในนาทีเดียวครับ เชื้อโรคที่เขาฮัดเชยมาสักครู่เก็บอยู่ในเครื่องกรองอากาศหมดแล้ว แต่ที่น่าสนใจก็คือเอาแล้วเครื่องนี้ ทำงานขนาดนี้เขาใช้มอเตอร์อะไร มอเตอร์นะครับเขาออกแบบมาจากประเทศเยอรมันนะครับไม่ใช่ AC ไม่ใช่ DC นะครับแต่เป็น EC Electronic Control เพิ่มการไหลเวียนของอากาศถึง 20% นะครับแต่ว่ายังคงเสียงเบาเท่าเดิม ปกติหมุนเร็วขึ้นแรงขึ้นมันควรจะดังขึ้นไหมครับ มันควรจะดังขึ้นเนาะ แต่ตอนนี้คือเสียงเบาเท่าเดิมครับ และประหยัดไฟเท่าเดิมด้วย ประสิทธิภาพสูงขึ้นบวกกับเสียงรบกวนที่น้อยลงนี่คือหัวใจ ของเครื่องกรองอากาศระดับพรีเมียมครับ ไม่ใช่เสียงดังเป็นโรงสีก็ไม่ไหวเนาะ นะครับ และการออกแบบครับดีไซน์สวยงามออกแบบมากว่า200แบบ จนได้แบบที่ดีที่สุดนะครับ ผ่านมาตรฐานของ AHAM สมาคมผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านของอเมริกา ผ่าน Energy Star ครับ มาตรฐานรับรองสำนักงานพิทักษ์สิ่งแวดล้อม Allergy UK นะครับ ให้การรับรองว่าเครื่องกรองอากาศ Atmosphere นะครับ น่าเชื่อถือในการกำจัดสารก่อภูมิแพ้และสารก่อระคายเคืองที่เหมาะสมกับการที่คนเป็นโรคภูมิแพ้ควรใช้อย่างยิ่ง เรามาดูกันครับว่า Allergy UK สถาบันเนี่ยครับเขาตรวจสอบอะไรบ้าง Allergy UK ครับเขาตรวจสอบสิ่งปนเปื้อนมากกว่า102ชนิดใน19หมวด ที่ก่อเกิดการระคายเคือง เราเข้าไปในเว็บไซต์ได้ครับ แล้วก็เลือก Allergy UK นะครับแล้วเราก็เลือกเมนู เลือกการทดสอบผลิตภัณฑ์ แล้วก็ลองการรองรับมาตรฐานในแต่ละผลิตภัณฑ์ใน19หมวด102ชนิดที่ทำให้คนก่อภูมิแพ้ เลือกทั้งหมดเลยครับทั้งเชื้อโรคฝุ่นผงฟอร์มาลดีไฮด์ เลือกทุกตัวหมดเลยครับเราจะพบผลิตภัณฑ์1ผลิตภัณฑ์ก็คือเครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky ปัจจุบันมีมินิด้วยนะครับ ที่ผ่านมาตรฐานกำจัดภูมิแพ้ถึง102ชนิดใน19หมวดครับ นี่คือมาตรฐานโลกนะครับ ตัว Amway ไม่ได้ออกแบบมา ให้ตัวเองการันตีตัวเองนะครับแต่ว่าเขาผ่านมาตรฐาน นะครับแล้วก็ European เนี่ยครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าแผ่นกรองอากาศและเครื่องกรองอากาศของ Atmosphere Sky เมื่อเทียบกับ HEPA ทั่วไปนะครับ จะเห็นว่าอานุภาพการกรองต่างกันลิบลับ 0.0024 ไมครอนกับ 0.3 ไมครอน อันนี้ 0.3 ไมครอนได้ 99.97 0.0024 ได้มากกว่าคือ 99.99 กำจัดสิ่งปนเปื้อนได้มากกว่า 300 ชนิด อันนี้ไม่ได้มีผลทดสอบครับ นี่มีมาตรฐานเพียบนะครับในขณะที่ HEPA ทั่วไปไม่ได้มีมาตรฐานครับบริษัทรองรับตัวเอง เพราะฉะนั้นเครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky และ Atmosphere Mini ภายใน 2 เดือนนี้ครับจึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆแล้วความแตกต่างมันแตกต่างกันยังไงครับพี่ใหญ่ Sky กับน้องมินิ มาดูเรื่องประสิทธิภาพฝั่งซ้ายก่อนครับ ขนาด 0.0024 ไมครอนเท่ากันครับ ประสิทธิภาพในการกรองเท่ากันครับ จำนวนกำจัดสิ่งปนเปื้อนมากกว่า300ชนิดเท่ากันครับ การเชื่อมต่อแอปพลิเคชันเหมือนกันครับ ข้อแตกต่างก็คือ พัดลม มีคนละระดับนะครับ5ระดับกับ3ระดับ การทำความสะอาดต่อนาที300ลูกบาศก์ฟุตกับ130ลูกบาศก์ฟุต มินิออกแบบมาให้ใช้กับพื้นที่เล็กกว่านะครับก็คือ19ตารางเมตร ในขณะที่ Atmosphere Sky ออกแบบมาให้ใช้กับพื้นที่43ตารางเมตรครับ และการรับประกันก็คือ5ปีกับ3ปี นะครับนี่คือ โครงสร้างของเครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky แล้วก็ Atmosphere Mini ครับ แล้วเราสามารถกำจัดด้วย เราสามารถไม่ใช่กำจัด เราสามารถกำหนด การตั้งค่าต่างๆและตรวจสอบอากาศได้ด้วยจากมือถือของเรานะครับ Internet of Things ทีนี้ครับ สินค้าเท่ากันเราแข่งกันที่คุณภาพ คุณภาพของ Atmosphere เมื่อไปแข่งกับเครื่องกรองอากาศ HEPA แข่งได้ไหมครับ แข่งไม่ได้ใช่ไหมครับทีนี้สินค้าคุณภาพเดียวกันแข่งกันที่ราคา เครื่องกรองอากาศที่มีราคา ที่มี 0.0024 ไมครอนในตลาดมีไม่มากนะครับ ถ้ามีก็ราคา 6-7 หมื่นครับสูงกว่า Atmosphere แน่นอน นะครับและนี่คือ การ รับโบนัส1เครื่องจะได้เงินทอน 4,100 นะครับจนถึงเครื่องที่10นะครับจะได้เงินทอน 96,000 ถ้ารวมๆกันซื้อนะครับ Sky ก็สามารถมีรายได้เยอะขึ้น มินิก็เช่นกันครับซื้อ1เครื่องมีเงินทอน 1,350 บาท ซื้อ12เครื่องมีเงินทอน 48,600 บาทครับ ขอย้ำนะครับนี่เป็นราคาของปี 2565 หลัง 66 นะครับเงินทอนจะมากกว่านี้แต่ก็ต้องแลกมาด้วยราคาที่เขาสูงกว่านี้ครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นนักธุรกิจนะครับที่ยังไม่มีเครื่องกรองอากาศ ผมขอแนะนำให้ มีในช่วงนี้แหละครับ ในช่วงนี้เป็นช่วงราคาที่ดีที่สุดสำหรับการมีเครื่องกรองอากาศหรือว่าอุปกรณ์ที่เราใช้สาธิต เพราะว่าในอากาศอันตรายกว่าที่เราคิดครับในวันหนึ่งที่เราจะไปสาธิตสินค้า ถ้าเราไม่รีบตัดสินใจในเดือนนี้2เดือนนี้นะครับเราอาจจะต้องตัดสินใจ ซื้อเครื่องกรองอากาศอยู่ดีครับแต่ในราคาที่เขาขึ้นราคาแล้ว โอเคนะครับวันนี้สำหรับคำสัญญาว่าเราจะ สาธิตสินค้าให้ดูผ่านออนไลน์ก็ประมาณนี้สำหรับเครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky แล้วก็ Atmosphere Mini นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สำหรับการดูไลฟ์ของทุกคนทุกคนอาจจะดูย้อนหลังครับเพราะว่าตอนนี้ไลฟ์ก็ดึกมากแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ